สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะจริงเซ็งมากๆ เป็นเรื่องหนึ่งที่ไม่รู้จะเซ็งยังไงแล้วนะครับ คือ ทั้งเซ็งทั้งหมั่นไส้อะนะคำว่าหมั่นไส้ในที่นี้คือหมั่นไส้ตลาดหุ้นอเมริกามากๆเลยนะครับ เอาจริงนะครับ คือถ้ายังจำได้เนี่ยตอนเดือนมิถุนายนเนี่ยตอนที่มันชูดขึ้นมาตอนนี้เกิน สามพันสองร้อย เนี่ยผมก็เคยบอกแล้วว่าเฮ้ยผมคิดว่าตลาดหุ้นมันจะต้องพังนะ แล้วมันก็พังจริงๆนะ มันก็พังลงมาเลยนะครับ จาก สามพันสองร้อย ลงมา สามพัน ลงมาทีเดียว สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะรวดเดียวนะครับ แล้วก็แต่ตลาดหุ้นไทยไม่ค่อยลงนะ ถ้ายังจำได้ตลาดหุ้นไทยก็ลงแค่ สิบ ยี่สิบ จุดอะนะครับ อ่ะก็ลงมาแล้วหลังจากนั้นก็เด้งขึ้นแล้วก็เหมือนจะลงอีก โอ้โห ตอนนั้นนี่เย่มันลงมานะย้ำพันสามพันน่าจะหลุดอีกรอบนึงแต่หลังจากนั้นคือตึ๊ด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 ขึ้นทุกวันนะฮะ ขึ้นทุกวัน ซึ่งในช่วงที่มันขึ้นอย่างเงี้ยตลาดมันก็ไม่ค่อยได้มีอะไรตลาดหุ้นไทยก็ เซ็ต ห้าสิบ ลงนะฮะ แต่ว่าพวกหุ้นกลางหุ้นเล็กก็ขึ้นตามนะ ขึ้นตาม เอส แอนด์ พี เฉยเลยนะฮะ จนมาถึงตอนเนี้ยมันบรรยากาศมันก็ยังเป็นไปในทางบวกอยู่นะครับ คือบวกต่อเนื่องเดือนนี้เนี่ยบวกขึ้นมาแล้วนะครับ ประมาณราวๆ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สามกว่า สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ คือบวกบวกกระจุยกระจายอ่ะจาก สามพัน มา สามพันสามร้อยแปดสิบเก้า ก็โอ้โห ตั้งแต่แปลว่าตั้งแต่กรกฎาตั้งแต่ปลายมิถุนายันตอนนี้บวกขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วนะฮะ โหดร้ายมากนะครับ ตลาดหุ้นอเมริกานะครับ โหดจริง จนตอนนี้มันจะมาทำจุดสูงสุดละนะครับ น่าจะเกินละเกินจุดสูงสุดที่ทำไว้เมื่อตอนกุมภานะครับ สิบเก้า กุมภาก่อนที่มีเรื่อง สัญญาณภาพดูดีมากเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าไวลงวัดไวรัสอะไรก็ไม่กลัวแล้วอ่ะนะครับ คือตั้งแต่เริ่มกลัวนะตอนที่จำนวนผู้ป่วยมันพบขึ้นมาเป็นวันละ หกหมื่น เจ็ดหมื่น เนี่ยอ่ะแล้วหลังจากนั้นก็ เฉยๆละนะฮะเริ่มชิน แล้วตอนนี้หลังจากที่เขาใส่แมสกันเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโดยรวมแล้วเนี่ยนะฮะปรากฏว่าจำนวนผู้ป่วยมันก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ผู้ป่วยใหม่ในแต่ละวันตอนนี้เหลือแค่วันละ สี่หมื่น นะฮะจริงๆอันนี้ก็เป็นสอดคล้องกับที่เคยเล่าให้ฟังไปว่าเฮ้ยจับตาให้ดีนะแต่อเมริกาเนี่ยมันอาจจะดีขึ้นเพราะว่าใส่แมสกันเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งรูปพวกนี้ผมเคยเอามาฉายให้ดูหลายครั้งละนะครับ ก็เป็นว่าตอนนี้ตลาดหุ้นอเมริกาแข็งแกร่งมากนะครับ ก็จะทำ new high ละ ก็ทำทรงเป็น Nike Shape นะครับ ถามว่าผมผิดไหมผิดนะ เพราะว่าผมมองว่าตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงสิงหา มันต้องเริ่มคว่ำได้แล้ว คือช่วงต้นกรกฎาคมขึ้นไม่ว่าเลยหรอก เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจของเดือนมิถุนามันดี แต่ตั้งแต่ปลายกรกฎาคมจนถึงสิงหามันไม่ควรขึ้นไงนะครับ คือตรงเนี้ยช็อตเนี้ยผมค่อนข้างผิดแล้วนะครับ ตั้งแต่ สามพันสองร้อย มา สามพัน เกือบ สามพันสี่ร้อย เนี่ย ผิดละ คือตลาดหุ้นอเมริกาไม่ได้ลงอย่างที่คิดนะครับ มันแข็งแกร่งมากอะแข็งแกร่งจนตอนนี้ผมคิดว่าผมผมแช่งมันไม่ลงแล้ว แล้วก็หาเหตุให้มันไม่ลงจริงๆนะครับ พยายามนั่งดูแล้วนะ พยายามที่จะไม่หลงไปตามมัน แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ มันก็ต้องยอมรับอะนะฮะ ต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมนะฮะ เนี่ยคอนเซ็ปต์ผมนะ ต่อต้านไม่ได้เข้าร่วมแม่งเลยนะฮะหมดเรื่องนะครับทีนี้เนี่ยเราลองมาดูครับว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับตลาดเขาก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสิ่งที่ได้เห็นก็คืออะไรโอ้โหกลุ่ม Financial โดน take นะฮะกลุ่มพวกพลังงานครับ Energy โดน take นะครับแต่ที่ยังมานะฮะยังค่อนข้างแข็งแกร่งแสนสถานแล้วก็ขึ้นแบบว่าโหดร้ายทารุณนะฮะก็คือพวก Infotech อ่าพวก Tech Stock ต่างๆเนี่ยบวกนะฮะนะครับก็ยังคงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเอ่อพวก Real Estate ก็ยังมีบวกขึ้นมาบ้างนะครับแต่ส่วน Con S อันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะเดี๋ยวไว้จะพยายามไปหาข้อมูลมาให้นะฮะว่ามันคือกลุ่มอะไรนะก็บวกดีเหลือเกินนะฮะตั้งแต่ต้นปี ยี่สิบสองจุดสี่สอง ด้วยนะฮะโอ้บวกเยอะมากนะครับนี่คือภาพแบบว่าเกิดการสวิตช์จาก value stock กลับมาที่ tech stock อีกแล้วนะ tech stock กลับมาอีกแล้วนะครับก็จะเป็นผลมาจากเรื่องของ Tesla ด้วยส่วนหนึ่งนะฮะแตกพาแล้วก็บาบาบาทิศทาง earning น่าจะยังแข็งแกร่งนะครับเนี่ยคือภาพมันดูดีมากนะฮะสำหรับตลาดหุ้นอเมริกาตอนนี้กลับมาด้วย tech อีกครั้งหนึ่งนะครับนอกจากนั้นเนี่ย บูมเบิร์กเขาก็เลยเอาภาพตัว cumulative นะฮะ advanced decline line นะครับ advanced decline line ย่อๆคือ เอ ดี อ่ะ เอ ดี line เอ ดี line เนี่ยคอนเซ็ปต์ของมันคืออะไร เอ ดี line เนี่ยไว้สำหรับวัดโมเมนตัมของดัชนีนะฮะไว้สำหรับวัดโมเมนตัมของดัชนี หมายความว่าถ้าแต่ละวันเนี่ยมันมีหุ้นขึ้น กับหุ้นลงแต่ละวันเนี่ยมันก็จะมี หุ้นที่จำนวนบริษัทที่ขึ้นใช่ไหมครับกับจำนวนบริษัทที่ลงนะครับถ้าเอาจำนวนบริษัทที่ขึ้นหักออกด้วยจำนวนที่ลงเนี่ยก็จะเป็นเน็ตจะเป็นสุทธิในแต่ละวันนะครับไอ้สุทธิอันนี้เขาจะเอามาบวกเพิ่มเอามาบวกสะสมเป็นทำเป็นดัชนีในแต่ละวันหมายความว่าถ้าวันนี้มันมีหุ้นที่ขึ้นอยู่ประมาณสามร้อยหุ้นหุ้นที่ลงมีอยู่ประมาณสองร้อย หักกันแล้วเนี่ยก็จะเหลือ net net เป็นร้อยถูกไหมฮะถ้าเมื่อวานค่าค่า เอ ดี line เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สองพัน วันนี้ก็ต้องเอาเป็น สองพัน บวกด้วยร้อยถูกไหมครับเพราะร้อยเกิดจากสามร้อยหักออกด้วยสองร้อยเข้าใจเนาะนะฮะก็มาบวกอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสะสม ตัว accumulative ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นยอดสะสม นั่นหมายความว่าเวลาที่จำนวนหุ้นที่มันเป็นบวกมีเยอะๆนะครับโมเมนตัมมันก็จะสนับสนุนให้ตลาดมันไปได้ต่อแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดเหตุการณ์แบบว่าเฮ้ยไปกันคนละทางเกิดเหตุการณ์กัน divergence เนี่ยนะฮะก็จะค่อนข้างอันตรายนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ไอตัว เอ ดี line ของ S แอนด์ พี เนี่ยมันก็ peak ทำ new high ไปแล้วนะฮะหมายความว่าการสะสมของจำนวนหุ้นที่บวกเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยมันมีมากกว่าที่ลงอ่ะคือพูดง่ายๆคือแรงซื้อมันซื้อซื้อคือการที่หุ้นบวกก็แปลว่ามีซื้อมากกว่าขายถูกป่ะก็แปลว่าซื้อมันมากกว่าขายในหลายๆบริษัทนะฮะเนี่ยนะฮะโอ้สัญญาณดีนะฮะแข็งแกร่ง ลงยาก นะผมเห็นแล้วผมก็ว้า ผมก็ผิดเต็มๆแล้วแหละนะฮะหาเหตุให้มันลงที่ตอนนี้แทบจะมองไม่เห็นเลยนะฮะสำหรับ S แอนด์ พี คือท้ออ่ะท้อมากๆเลยนะครับแล้วยิ่งไปดูกราฟนี้ยิ่งยิ่งโหดนะฮะก็คือไปเอาตัว growth stock หารด้วย value stock อ่ะ growth stock ในความหมายของอเมริกาก็คือพวกหุ้น tech พวกหุ้น tech ก็คือเส้นสีขาวจะเห็นได้ว่าเห็นไหมฮะเส้นสีขาวหล่นลงมาตอนลงก็ลงน้อยกว่าตอนขึ้นขึ้นโหดกว่านะฮะเส้นสีเหลืองเนี่ยก็คือ value stock มันยังไปไม่ถึงยอดเดิมของมันเลยนะครับคือพวก tech stock เนี่ยมันไปไกลแล้วนะฮะแล้วเมื่อเอา tech หารด้วย value ก็จะเห็นได้ชัดว่าขาขึ้นอย่างเดียวไปเพียวๆนะฮะหาเหตุให้มันลงตอนนี้ไม่มีเลยนะพยายามพยายามไปดูยังไงก็แล้วแต่นะฮะตลาดมันก็ยังยอมรับ valuation แพงๆจนค้นไปค้นมาเนี่ยไปเจอเรื่องหนึ่งนะฮะบูมเบิร์กเขาก็พยายามเหลือเกินนะฮะในการที่จะหา story มาให้ผมนะฮะหาข้อมูลมาให้ผมก็ คือเขาก็มองว่าเฮ้ย ตอนนี้ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยมันมันเหมือน ดอท คอม มากๆเลยนะมัน look like มากเลยนะครับมันดูมันดูเหมือนตอน ดอท คอม มากก็คืออะไร คือ เปอร์เซ็นต์ change อ่า เอส แอนด์ พี เนี่ยค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเริ่มขึ้นช้าลงนะฮะเริ่มขึ้นวันละนิดวันละหน่อยคล้ายๆกับตอนช่วง ดอท คอม ปี เก้าสิบเก้า กับปี สองพัน นะฮะสิ่งที่มันเหมือนกันอีกก็คืออะไรครับกลุ่มหุ้นนะกลุ่มบริษัทนะกลุ่มหุ้นที่มันแบบว่าเป็นตัวหนุนเนี่ย Advancer Index เนี่ยก็คือเอ้ยมัน มันไม่ได้เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันแค่ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่านะครับคือณปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันไม่ได้เกินกว่าครึ่งหนึ่งนะฮะคือถ้าย้อนกลับไปตอนสมัย ดอท คอม เนี่ยก็คือเริ่มบวกน้อยแล้วก็จำนวนหุ้นที่เป็นตัวหนุนตลาดหรือจำนวนหุ้นที่เป็นบวกเนี่ยมันเริ่มแบบมันเริ่มแผ่วมันคือไม่ได้เกินครึ่งหนึ่งนะเมื่อวานเนี่ยก็เริ่มเห็นเป็นสัญญาณละแม้ว่าอีตัว เอ ดี Line เนี่ยภาพรวมแล้วมันเป็นขาขึ้นแต่มันเริ่มเห็นสัญญาณแผ่วในรายวันนะครับเนี่ยเอ่อวันที่ ก็เขาก็มองว่าภาพเนี่ยมันมันอาจจะมีความเสี่ยงนะเหมือนตอนเอ่อตัว ดอท คอม bubble นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่องเมื่อไหร่ นะทรงแบบนี้ก็คือมันเหมือนแบบว่าคนเตือนอ่ะมันเหมือนเวลาหุ้นขึ้นก็จะมีคนขวางอยู่ตลอดเวลาว่าเดี๋ยวลงนะเดี๋ยวลงนะเดี๋ยวด้วยเรื่องนั้นเดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวด้วยด้วยเรื่องนี้นะแต่หุ้นมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะจนวันหนึ่งมันลงจริงๆอ่ะคนที่เตือนก็ถูกไปนะครับคือคือผมก็ได้แต่ว่าเฮ้ยหุ้นมันน่ากลัวนะหุ้นอเมริกา คือตลาดหุ้นไทยมันก็อ่อนแอในตัวมันเองอยู่แล้วแล้วลองลองนึกภาพนะถ้าวันใดวันหนึ่งตลาดหุ้นอเมริกามันเกิดคว่ำหนักๆจริงๆซึ่งมันควรต้องคว่ำนานแล้วฮะ มันถ้ามันคว่ำลงมาจริงๆอ่ะมันก็คงทำให้เราตกใจมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราตอนนี้ มันไม่สามารถที่จะอัดพอร์ตได้เต็มร้อยหรือถ้าจะอัดพอร์ตเต็มร้อยมันต้องไวจริงๆอ่ะมันต้องมีทักษะความสามารถในการชิ่งสูงนะเข้าเร็วออกเร็วนะครับก็ เอ่อผมก็คิดว่ามันมัน ไม่รู้เหมือนกันว่ะเราก็คงต้องลงทุนไปแต่ว่าก็อย่าประมาทคือตอนนี้จะให้ไปรอตลาดหุ้นอเมริกามันลงมันก็ไม่ทันกินใช่ไหมฮะเราคงต้องลงทุนบ้างแล้วก็เน้นหุ้นถูกไว้ก่อนแล้วก็เน้นคิดที่คิดว่าหุ้นมันจะฟื้นกลับขึ้นมาโดยเฉพาะหุ้นไทยแต่ถ้าไม่อยากเล่นหุ้นไทยเราจะไปเล่นหุ้นอะไรดีเอาไปเล่นหุ้นอะไรดีเป็นผมผมจะไม่เล่นหุ้นอเมริกาเลยผมจะไปเล่นหุ้นจีนครับนะฮะซึ่งเดี๋ยววันนี้มันก็ตามฉากหลังเรานะฮะ นะฮะผมเชื่อว่ามังกรพังงาดฟ้านะฮะ นี่ก็เป็นสรุปสำหรับวันนี้นะครับหุ้นจีนนะก็ยังเชื่อว่าไปได้ต่อแล้วก็ไปได้อีกไกลนะครับก็ถ้าสนใจก็มาที่ Merchant Partner เช่นเดียวกับหุ้นไทย เอ่อผมว่าใกล้เริ่มได้เวลาที่เราจะเริ่มเก็บสะสมในกลุ่มที่เราอยากจะได้แล้วนะครับก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า สอง นะครับช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ